มันมีแบบนี้เลยเหรอผมถามหน่อย ผมอยากจะถามท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหน่อยในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ที่รู้จักกัน ถ้าท่านไม่จัดการแก้ไขก็แสดงท่านยอมรับความจริงว่าท่านเป็น backup ให้กับ กรมปศุสัตว์สิ ดังนั้นท่านก็ต้องออกมา ชี้แจงทุกประเด็นว่าจริงหรือไม่ว่ามีการ ลักของหลวงไปจริงไหมต้องสั่งท่านนฤมลดำเนินการให้เฉียบขาด ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยแบบนี้ กระทรวงพาณิชย์ก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้ว กระทรวงเกษตรที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับมีโควต้าอยู่ ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนนโยบาย นะครับปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน ย้ายอธิบดีกรมปศุสัตว์ตั้งกรรมการสอบในการลักของหลวงได้แล้ว เพราะว่า อธิบดีคนอื่น ถูกตั้งกรรมการสอบย้ายเยอะแยะแต่ทำไมอธิบดีกรมปศุสัตว์มีเรื่องฉาวโฉ่มากมายแต่ทำไมไม่มีใครกล้าย้ายทำไมมีใครกล้าแตะต้อง เป็นเรื่องที่แปลก แต่จริง พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ การลักของหลวงถือเป็นเรื่องร้ายแรงมากในในวงการ ข้าราชการไทยแต่ อธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านนี้อยู่ยงคงกระพันมาทุกยุคทุกสมัย เขามีการกล่าวอ้างกันในวงการ ถึง อดีตนายก เป็นทีมงานของ เจ้าสัวเป็นทีมงานของ อดีตรัฐมนตรี ปลัดเกรงใจเรียกพี่ รัฐมนตรีเรียกน้อง และแบบนี้ข้าราชการในกรมปศุสัตว์ไม่อึดอัดเลยผมถามหน่อย มีการเรียกหกคนที่เป็นคณะกรรมการ มาคุยบอกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องซัดทอดใครไม่ต้องสนใจ ลูกพี่เคลียร์ให้หมดแล้ว มันมีแบบนี้เลยเหรอผมถามหน่อย ผมอยากจะถามท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหน่อยในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ที่รู้จักกัน ถ้าท่านไม่จัดการแก้ไขก็แสดงท่านยอมรับความจริงว่าท่านเป็น backup ให้กับ กรมปศุสัตว์สิ ดังนั้นท่านก็ต้องออกมา ชี้แจงทุกประเด็นว่าจริงหรือไม่ว่ามีการ ลักของหลวงไปจริงไหมต้องสั่งท่านนฤมลดำเนินการให้เฉียบขาด ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยแบบนี้ ก็ฝากท่านนายกนะครับผม เอาความจริงใจมาแก้ปัญหาให้ท่านแล้วก็บอกให้ท่านทราบนะ พี่น้องครับ นับตั้งแต่มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจิรพันธ์เพชรมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการออกกฎนโยบายสิบห้าข้อ วันที่มารับตำแหน่ง ซึ่ง ส่วนหนึ่งก็มาจาก ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ทำงานในภาคประชาชนมาสิบห้าปีผบตรก็ได้เอาไปใช้อยู่ประมาณสักสองข้อ นะ จากสิบห้าข้อ วันนี้ ผมประกาศตามหา พี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ พี่น้องประชาชนคนในประเทศ ผมประกาศตามหาอยู่สามท่าน ไม่ทราบว่าท่านรองผบตรเนี่ย รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ท่านแรกเนี่ย ท่านธนาชูวงศ์เนี่ย นะครับพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์เนี่ยหายไปไหน ไม่ได้ข่าวว่าลาไปต่างประเทศทุกเดือน ท่านที่สองคือท่านไกรบุญสวดทรง หายไปไหน นะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบท่านหายไปไหน ท่านที่สามก็คือ พี่ไม้หม รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะอีกท่านหนึ่งชื่อเล่นชื่อไม้ และท่านที่สี่เนี่ย ก็พลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึง ทั้งสี่ท่านเนี่ย ไม่ค่อยเห็นปรากฏออกสื่อมวลชนเลย ปัจจุบันเนี่ย รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีทำงานอยู่สองคนคือ พลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขกับ พลตำรวจเอกทัชชัย เดี๋ยวขออนุญาตเปิด Google ไอ้ Google ดูนามสกุลท่านให้ตรงๆหน่อย อ่า ท่านชื่อพลตำรวจเอกทัชชัยปิตะนีรบุตร รองผบตรเนี่ย ให้สาบสูญไปสี่คน มีรองผบตรสองคนทำงาน ออกสื่อมวลชน ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ผมขออนุญาตพูดนะครับว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา บริหารเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมา ปีหน้าจะเป็นปีที่ท่านเกษียณ ตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งมาเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดที่ผ่านมา มีการแบ่งงานกัน ในตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ไม่เคยปรากฏมาก่อน ว่าจะมีการแบ่งงานแบบนี้ ทับซ้อนสลับซับซ้อนไปทั่ว และพอนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีการใช้ระบบอาวุโส ออกกฎหมายมาเป็นระบบอาวุโส ที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มันทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ ตำรวจ ไม่ทำงานครับพี่น้องประชาชนครับ เรามาไล่เลยแล้วกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น การแก้ปัญหาของพนักงานสอบสวน ที่ พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรล้มเหลว พนักงานสอบสวนทั่วประเทศ ปกติมาตรฐานเจ็ดสิบคดีต่อปี ปัจจุบันนี้เจ็ดร้อยคนไอ้เจ็ดร้อยคดีต่อปีต่อคนหรือบางคน หนึ่งพัน คดีต่อคนต่อปี ลำพังคดีอาชญากรรมในท้องที่ พนักงานสอบสวนไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือ คดีออนไลน์ที่ มีการโอนจากส่วนกลางไปยังตำรวจพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศให้กับพนักงานสอบสวน เป็นสิ่งที่ตำรวจพื้นที่ ไม่มีความเชี่ยวชาญด้านการสืบสวนสอบสวน ระบบออนไลน์ ทำได้เพียงแค่ รับเรื่องแล้วก็อายัดบัญชี แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรต่อให้ได้ นี่คือปัญหาของพนักงานสอบสวน ทั่วประเทศที่ประสบปัญหา การขาดแคลนพนักงานสอบสวนทั่วประเทศ ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่เคยคิดจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะ ตำรวจระดับพนักงานสอบสวนจะมีการเกษียณอายุราชการทุกปี แต่การเพิ่มกำลังพลของพนักงานสอบสวน กับ เพิ่มน้อยลงทุกปี ดังนั้นการขาดแคลนพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นลูกเมียน้อย ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับโรงพัก แล้วก็ไม่ได้เป็นที่สนใจของผู้กำกับโรงพักต่างๆทั่วประเทศ เพราะว่า คุณไม่ได้สร้างรายได้ให้กับ ตำรวจระดับผู้กำกับ แถมพนักงานสอบสวน ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เพราะกองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการ ไม่เคยส่งผู้กำกับ อาวุโสที่มีความรู้ความสามารถที่ประจำอยู่กองบัญชาการต่างๆทั่วประเทศ ลงมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับพนักงานสอบสวนใหม่ๆยศร้อยตำรวจโทหรือร้อยตำรวจเอก หรือพันตำรวจตรี บางคดีสำคัญสำคัญ ก็ไม่สามารถจัดตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนได้เพราะว่า ไม่มี พี่เลี้ยงจาก กองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการลงมาเป็นพนักงานสอบสวนรุ่นพี่ เมื่อพนักงานสอบสวนระดับล่าง ยศร้อยตำรวจโทต้องมารับคดีจำนวนมากก็เกิดความเครียด เกิดความเครียด แต่ละโรงพักก็ ไม่ลาออกก็ วิ่งเต้นย้ายไปอยู่สืบสวนย้ายไปอยู่จราจร หรือย้ายไปอยู่หน่วยงานธุรการอื่นๆที่ไม่ใช่ตำแหน่งพนักงานสอบสวน ตำแหน่งพนักงานสอบสวนต้องมีใจรัก ถ้าไม่มีใจรัก อยู่ไม่ได้ เพราะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ ต้องทรหดอดทน ต้องเก๋าต้องทุกอย่างเพราะว่า ต้องพบปะกับประชาชนที่มา แจ้งความดำเนินคดีแต่ละวันจำนวนมาก ดังนั้นตำรวจ ระดับพนักงานสอบสวน เวลา มีน้อย จึงมีการ ทำหลายแบบ แบบแรกก็คือว่า พนักงานสอบสวนที่มีเงินเป็นลูกคนมีตังค์ ก็จ้างเพื่อนในที่ทำงาน รับจ้างทำคดี